ได้คุยกับแฟนคลับหน่อย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตลาดกิมหยงครับ โอ้โหคนหาดใหญ่น่ารักจังเลยครับวันนี้มาดามเดียวัฒยาคุณหน้าผมดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับวันนี้มากราบขอคะแนนพ่อแม่พี่น้องที่ตลาดกิมหยงนะครับตลาดกิมหยงอยู่ในเขต2ครับเขต2พรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจครับเสนอนิพัฒน์อุดมอักษรเบอร์4ครับ เนี่ยนะครับคนรุ่นใหม่ขวัญใจพี่น้องประชาชน และวันนี้ พี่นิพัฒน์นะครับทุ่มเทและพร้อมที่จะเสียสละให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่พัฒนาหาดใหญ่ของเรานะครับให้เป็นศูนย์กลางทั้งด้านการเศรษฐกิจ การค้าท่องเที่ยวและการศึกษาเป็นต้นแบบของภูมิภาคอาเซียนเลยนะครับและข้างๆผมนะครับใครอยู่เขต3บ้างยกมือ สมยศปลายด้วงนะครับหรือพี่ถึกนะครับถือว่าเป็นคนที่ทุ่มเทลงพื้นที่ตลอดเวลานะครับใครมีบ้านมีญาติพี่น้องอยู่ที่เขต3เลือกเบอร์4เหมือนกันครับจำง่ายๆครับ เขต1เขต2เขต3เข้าคูหากาเบอร์4ครับ และที่สำคัญนะครับถ้าอยากได้คนรุ่นใหม่คนเป็นมืออาชีพอย่างมาดามเดียอย่างผมดร.เอนะครับและทีมมืออาชีพของพรรคประชาธิปัตย์สำคัญมากนะครับต้องกาเบอร์พรรคเบอร์26ครับให้เรามีโอกาสไปทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องและผมตอกย้ำนะครับว่าลงมาที่หาดใหญ่ลงมาที่สงขลาบ่อยครั้งมากนี่คือหัวใจสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์นะครับเราทุกคนมุ่งมั่นนะครับในการที่จะเปลี่ยนหาดใหญ่ให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งตั้งใจที่จะเปลี่ยนสงขลาให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับ9เขต9สสเข้าคูหากาคนของพรรคประชาธิปัตย์และที่สำคัญนะครับเบอร์พรรคให้พวกเราคนรุ่นใหม่มืออาชีพได้มีโอกาสทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนพรรคประชาธิปัตย์เบอร์พรรคเบอร์26ครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปที่ตลาดไปกราบพ่อแม่ยาบุญนาคครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มาที่หาดใหญ่มาสงขลามาภาคใต้กี่ครั้งกี่ครั้งต้องบอกว่าอบอุ่นทุกครั้งชื่นใจเหลือเกินที่ได้กลับมาหาคนหาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะ สิ่งที่จะอยากจะย้ำค่ะว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ค่ะ เราพร้อมแล้วและเรามั่นใจจริงๆว่าเราจะกลับมาดูแลพี่น้องชาวหาดใหญ่และชาวกิมหยงอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดียดร.เอและรวมถึงคณะผู้บริหารพรรคค่ะ เราทุ่มเทนะคะลงมาที่หาดใหญ่มาที่สงขลาแห่งนี้ เพราะนั่นสิ่งที่เดียอยากจะบอกกับพวกเราทุกๆคนก็คือว่า หาดใหญ่สงขลาและภาคใต้คือลมหายใจของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ และพรรคประชาธิปัตย์แม้ว่าเมื่อครั้งที่ผ่านมาที่เขตนี้เราจะไม่มีสสของพรรคประชาธิปัตย์แต่วันนี้พรรคประชาธิปัตย์เราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่าถึงแม้ตลอด 4 ปีที่ผ่านมาที่ชาวกิมหยงไม่มีสสประชาธิปัตย์แต่พรรคประชาธิปัตย์เราไม่เคยทิ้งพี่น้องคนหาดใหญ่และคนกิมหยงเลยค่ะ และวันนี้พรรคประชาธิปัตย์พี่น้องชาวกิมหยงเราจะกลับมาทวงคืนศักดิ์ศรีมาทวงคืนศักดิ์ศรีของพรรคประชาธิปัตย์และคนกิมหยงเพื่อประกาศให้รู้ว่าพรรคของคนใต้ลมหายใจของคนใต้คือพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นวันที่ 14 พฤษภาคมนี้อีกเพียงแค่ 28 วันเท่านั้นนะคะเราจะกลับมาทวงคืนศักดิ์ศรีคนใต้ด้วยการเข้าคูหาแล้วกาเบอร์ 4 เลือกคุณนิพัฒน์อุดมอักษรค่ะ และครั้งนี้นะคะการเลือกตั้งมีบัตร 2 ใบค่ะบัตรอีก 1 ใบคือเบอร์ 26 เลือกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะเลือกนายหัวชวนเลือกคุณนิพนธ์บุญญามณีเลือกหัวหน้าพรรคจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เลือกอดีตหัวหน้าพรรคคุณบัญญัตินะคะรวมถึงตัวเดียและดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ได้เข้าไปเป็นตัวแทนไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องคนหาดใหญ่ด้วยค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ 14 พฤษภาคมนี้ค่ะเข้าคูหากาเขตเลือกนิพัฒน์อุดมอักษรเบอร์ 4 เท่านั้นค่ะเขต 1 2 3 ของสงขลากาเบอร์ 4 เลือกพรรคเบอร์ 26 ค่ะขอบคุณค่ะ